อ๋อน้องการ
เคาะใส่
มาหาอะไร
เฮ้ยเปิดไฟ
เคาะใส่
<laughs> น้องการมาหาแมงกีนูน
มันมากิน
แมงกีนูนใต้ต้นบักยอ น้องการกำลังช่วยพ่อใหญ่
ครับ
หากินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หากินอะไรครับแมงอะไรลูกเขาเรียกว่าแมงอะไร
แมงนูนแมงนูน
แมงกีนูนเหรอ
ครับ
มันเยอะไหมตอนนี้
เอาดิใส่การตีข้างบน
อู้ข้างบนเลย
ตีข้างบน
นี่เหรอ
นี่เอาตีใส่หม้อก่อน
เฮ้ย
ตี ตี
นั่นไงก็เหรอ
ทำการตีเลยครับ
ตี
น้องมาตีไม่ได้
ตีแมง
ตีเลย
อู้มันเต็มเลย
เอาตีดาเอาสอยสอยสอยเอาสอยสอย
สอยสอย
สอยสอย
มันมาละเอาตีอีก ไปเอากลับได้เลยตี
นี่เหรอ
มันเยอะมากเลยใช่ไหมน้องการ
เยอะพอแล้ว มันไปโตคันแล้วเอ้ย
ไปผู้ที่กินอย่างอื่น
<laughs> แม่กูที่กิน
ช่วยด้วยมันไต่น้องการ
พ่อใหญ่บอก ขอยังกันขออีกไหมครับ ได้เยอะไหม
เอาก่อนเก็บหมอเลย
ไหนการมาดูสิ
เห็นไหมเนี่ย
ไหนน้องการดู
นั่นเห็นไหมเนี่ย
โอ้น้องการกับพ่อใหญ่หาได้เต็มหม้อเลยครับดำปี้ๆเลย
เห็นไหม
ดังปี
ว้าว เป็นไงน้องการ มาช่วยพ่อใหญ่หาแมงกินนูนเป็นไงบ้าง
เป็นดีครับ
ดีไหม
ดีแม่ไม่ช่วยเด็ดไปนะในหนังก็จะไปป้อนแมงกินูน
ใบนี้เขาเรียกว่าใบอะไรครับ
ไม่รู้
ถามพ่อใหญ่สิ
ว่ามันใบอะไรอ่ะ
เงา
ใบบักยอ
เนาะ
นี่อีกนี้ข้างหลัง อีกแล้วไม่ช่วยเด็ดหน่อย ต้องการเด็ดไม่ได้
นะครับ
ก็จะเด็ดแล้วไม่ให้แมงกินูนกินก่อน
นี่เหรอครับ
เด็ดเจอเด็ดเอาแมงกินูนออกกันตัวหนึ่ง
กัน
มาเลยน้องการ
นี่เคาะตัวนี้น้องกัน
เจอ
ทำไม
นี่คือพ่อใหญ่
นี่ไม่ เคาะใส่หมอก่อน เอาเคาะเคาะ ปอกปอกปอก เคาะทั้งพูนซึ่งคือหมอก่อน
เอ้ย
ที่ออกเบิด
ทำเองไหม เอ้ย
น้องการ
ไปโลนะ
เยอะไหมครับ
ใส่น้องการเยอะเต็มเลยไม่ได้แล้ว
อ๋อเหรอเยอะเลยเหรอ <laughs>